ช่อง 3 ร่วมกับเซิร์ชผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง 3
ช่วงตีตั๋วทัวร์กอง
วันนี้เรามาอยู่กันที่งานบวงสรวงละครถึง 2 เรื่อง 2 รสค่ะ ที่ทางผู้จัดกอบสุขจารุจินดานำทีมนักแสดงมาบวงสรวงกันครบทีม เริ่มต้นกันที่ละครเรื่องเขี้ยวราชสีห์ซึ่งในครั้งนี้ได้นักแสดงนำอย่างอาร์ตพศุตม์ซูซี่สุศิรา น้ำฝนพัชริน แม็กประวิทย์
ฝนนะคะ เรื่องนี้ก็เจอกับแม็กซ์อีกแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะแตกต่างออกไป เรื่องนี้ฝนก็ต้องแบบว่าเก่งกล้าหาญแล้วก็แบบว่ามีอิทธิพลทางภาคเหนือ
เจอกันมา2เรื่องแล้วก็เรื่องนี้ก็จะทำให้เรา เล่น ด้วยกันง่ายขึ้น แล้วก็ส่งอารมณ์กันดีขึ้นครับ
ค่ะซูซี่ฝากละครเรื่องเขี้ยวราชสีห์ด้วยนะคะ เรื่องนี้มีความมหัศจรรย์มากๆจริง ๆ ด้วยนะคะ ต้องรอติดตามกันนะคะ
ใช่ครับ ก็ใครอยากเห็นCG สวยๆนะครับได้ผู้กำกับพี่โหน่งด้วยครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้กำกับละครบู๊ขั้นเทพเลยดีกว่าครับ ได้ทำงานกันหลายเรื่องแล้วก็ยังไงฝากละครเขี้ยวราชสีห์ด้วยครับ
ส่วนละครอีกหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องบุญหล่นทับนำแสดงโดยณัฐณัฐรัตน์เดียปริศยา
ขอฝากละครบุญหล่นทับด้วยนะคะ ก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำนักแสดงทุกคนตั้งใจทำนะคะ ก็ขอให้ รอดูรอชมกันนะคะ ครบรสแน่นอน รอติดตามได้ค่ะ
เขี้ยวราชสีห์บุญหล่นทับ โอเค
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์